สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับถอนเงินได้ครั้งละ 50 บาทขั้นต่ำเลยนะครับทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะสาธิตนะครับขั้นตอนการถอนเงินให้ด้วยนะในการถอนครั้งนี้เนี่ยก็จะถอนเงินประมาณ 400 บาทนะครับก็จะเป็นรายการ 50 บาทเนี่ย8รายการนะทำอย่างไรดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงิน Truemoney Wallet ฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะใครที่กำลังมองหาช่องทางในการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับดูได้ในคลิปนี้เลยการถอนเงินขั้นต่ำเริ่มต้นที่ 50 บาทเท่านั้นนะครับวิธีการทำแล้วก็วิธีการถอนเงินดูได้ในคลิปนี้เลยก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินเนี่ยก็ดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะดูในคลิปนะครับจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อแอปเนี่ยขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาตามชื่อแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับไม่ต้องเสียเงินนะครับลิงก์การดาวน์โหลดนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับตรงคอมเมนต์นะสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินนะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยยังไม่เคยสมัครเลยก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเราสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้เราด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะพอเราทำการสมัครเสร็จนะครับสิ่งแรกเลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาตั้งชื่อก่อนนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นข้อมูลของเราเนาะในการกดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เราสามารถแก้ไขรูปภาพตั้งชื่อเล่นเขียนคำแนะนำของเราได้นะครับแล้วก็กดบันทึกได้เลยต่อมานะครับในส่วนของเมนูนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในหน้าแรกทั้งหมดเลยว่าแต่ละเมนูเนี่ยมันคืออะไรนะครับเริ่มจากด้านบนลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับผมในหน้านี้ทั้งหมดเลยนะอันแรกนะครับคะแนนนะครับตรงนี้นะตรงนี้เนี่ยคือคะแนนที่เราจะเอาไว้ใช้ในการแลกรางวัล Truemoney Wallet คะแนนตรงนี้หาได้จากตรงไหนนะครับเดี๋ยวจะสรุปให้อีกทีเนาะสำหรับการหาคะแนนนะครับต่อไปอันที่2 10 บวกตรงนี้นะครับเครื่องหมายบวกตรงนี้ก็คือตัวที่เราจะเอาไว้ใช้ในการเล่นเกมตรงนี้นะครับไม่สามารถนำไปแลกเป็นเงินได้นะต่อไปตรงรูปกระเป๋านะครับกระเป๋าตรงนี้จะเป็นการใช้คะแนนในการแลกของรางวัลเนาะสำหรับของรางวัลเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ AIS นะครับ40 บาทนะครับ Grab 50 บาท แล้วก็เป็น True Money Wallet 50 บาทนะครับในการแลกแต่ละรายการเนี่ยคะแนนจะไม่เท่ากันนะให้เราดูตรงคะแนนด้วยนะครับเมื่อเรามีคะแนนครบแล้วเนี่ยเราก็สามารถทำการเข้าไปแลกเปลี่ยนได้เลยวิธีการแลกเปลี่ยนนะครับให้เรากดตรงลูกศรด้านหลังนะครับตรงรายการเนาะจะมีลูกศรอยู่ให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้นะครับจะมีในส่วนของช่องนะครับให้เรากรอกข้อมูลในการรับรางวัลนะในช่องนี้เนี่ยเขาเขียนบอกว่า กรุณาใส่ที่อยู่อีเมล ยอดเงินที่เราทำการแลกไปนะครับ เงินจะยังไม่เข้าที่ True Money Wallet นะ เงินจะเข้าไปที่อีเมลของเราที่เรากรอกลงในช่องนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดเติมเงินผ่านทางอีเมลของเรานะครับ ในการกรอกที่อยู่อีเมล เราจะต้องกรอกอีเมลที่เราสามารถเข้าตรวจเช็คได้นะครับ ให้เราพิมพ์ลงไปเลยโอเคนะครับ พอเราพิมพ์อีเมลของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ตรวจเช็คให้ดีนะครับ ก่อนที่เราจะทำการกดซื้อด้านล่างนะครับ กดซื้อนะครับ กดซื้อแบบนี้เลยนะครับ ติ๊กตรงยืนยันก่อนนะ แล้วก็กดซื้อกดโอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยในการแลกรางวัลนะครับ แต่ถ้าเรามีคะแนนเยอะเนี่ยเราก็แค่ใส่อีเมลใหม่นะครับ ในส่วนของอีเมลเนี่ยก็แนะนำให้เราคัดลอกไว้นะ เวลาเราจะทำการแลกอีกรอบนึงเนี่ยจะได้ไม่ต้องพิมพ์นะครับบางคนอีเมลยาวนะครับ ก็ให้เราคัดลอกแล้วก็วางแลกต่อได้เลย 1 วันนะครับแลกได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งเนาะแลกกี่ครั้งก็ได้นะครับ ถ้าเรามีคะแนนเป็นล้านเป็นแสนเป็นล้านนะครับ ก็แลกได้เลยนะครับ ไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งนะ จะแลกกี่ร้อยกี่บาทก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับ ในครั้งสุดท้ายเนาะโอเคนะครับ ได้ทำการแลกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับที่แลกไปเรามาตรวจเช็คตรงการตั้งค่าตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองนะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของประวัติการซื้อนะครับ ให้เรากดเข้าไปตรงนี้เลย ประวัติการซื้อเนี่ยมันก็จะเป็นยอดเงินที่เราแลกไปนะครับ ผมแลกไปทั้งหมด 8 รายการนะ 2 4 นะครับ 8 รายการนะก็ประมาณ 400 บาท การแลกเงินนะครับ ให้เราดูตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ ในส่วนของวันที่นะครับ ในส่วนของที่เราแลกไปเดือนปีเวลานะครับ 3 ทุ่ม 55 นาทีคำขอนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้เลยในการแลกเปลี่ยนนะครับถ้าสถานะขึ้นแบบนี้คือรอการตรวจสอบนะ แต่ถ้ามันตรวจสอบสำเร็จแล้วเนี่ย มันจะขึ้นคำว่าสำเร็จแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับผม พอมันตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เรานะครับกดดูบัตรกำนัลตรงนี้ก็ได้นะ หรือว่าจะเข้าไปดูในส่วนของอีเมลก็ได้นะครับ อันนี้คือเราสามารถกดเติมเงินได้เลยนะครับ เมื่อมันตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ต่อไปนะครับ เรามาดูวิธีการทำในส่วนของคะแนนกันนะครับ การทำคะแนนนะครับ ตัวนี้นะครับผมครอบให้ดูเลยตรงนี้นะ ในกรอบสีแดงนะครับ หัวข้อนะครับจะเป็นการได้รับเหรียญเพิ่มตรงนี้นะครับและก็การเติมเงินนะครับ การเติมเงินตรงนี้จะเป็นการดูในส่วนของวิดีโอโฆษณานะครับผม เป็นวิดีโอโฆษณาเนาะ จะไม่ใช่การเติมเงินโดยการฝากเงินเข้ามาในแอปนะ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ จะเป็นการดูคลิปวิดีโอโฆษณานะครับผม อันนี้คือการดูวิดีโอนะครับ ต่อไปกระดานผู้นำ กระดานผู้นำตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของการจัดอันดับนะครับสำหรับคนที่แนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเนาะ ถ้าเราทำในส่วนของการเชิญเพื่อนเนี่ย มันจะมีให้เราดูนะครับว่าเราเนี่ยอยู่อันดับที่เท่าไหร่ และก็ตามลำดับเนี่ยมันจะได้รับในส่วนของคะแนนกี่คะแนนนะครับ แล้วก็กดเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับ อันดับ1นะครับได้รับอยู่ที่ กี่คะแนนนี้ผมไม่ทราบเนาะแต่เขาแนะนำเพื่อนไปเนี่ย 160,000 คนนะกดตรงกล่องของขวัญดูตรงนี้ได้นะครับมันจะมี 50,000 30,000 20,000 นะครับอันนี้คือคะแนนที่จะได้รับจากการติดอันดับเนาะลองทำดูได้นะครับต่อไปสำหรับการเชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้การเชิญเพื่อนทำอย่างไรหลายๆคนไม่เข้าใจนะตรงนี้เนี่ยจะมีรหัสเชิญของเราเราสามารถกดตรงลูกศรตรงนี้ได้นะครับเพื่อที่จะแชร์ออกไปยังช่องทางอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ที่เราใช้งานปกติ Instagram อีเมล Messenger Line TikTok YouTube นะครับอะไรต่างๆก็สามารถทำได้นะแต่ถ้าเราต้องการรับเป็นลิงก์เนี่ยก็แนะนำแชร์ไปในแชทก่อนแล้วก็ไปคัดลอกลิงก์เอานะครับต่อไปนะครับสำหรับวิธีการรับคะแนนทำอย่างไรจากการเชิญเพื่อนนะเขามีอธิบายไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับให้เราทำการอ่านตรงนี้ก่อนนะครับผมเข้าร่วมเกมทำแบบสำรวจนะครับการชาร์จนะครับแล้วก็คะแนนที่เราจะได้รับจริงๆเนี่ยอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเขาเขียนบอกว่าจะได้รับสูงสุดถึง 10,000 คะแนน 10,000 คะแนนของเราที่เราได้รับมาเนี่ยมันจะรวมให้เราตรงนี้นะมันจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เขาจะให้เราทันทีเนี่ยอยู่ที่ 1,000 เหรียญนะครับ 1,000 เหรียญด้านล่างตรงนี้นะเห็นไหมตรงนี้นะครับ 1,000 เหรียญเราจะได้รับทันทีมันก็จะขึ้นตรงนี้แล้วเราก็กดรับตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับ 1,000 เหรียญแล้วเราก็ยังได้รับอีก 10% ของรายได้ของเพื่อนนะกดรับแบบนี้ได้เลยนะครับในการกดรับนะก็ลองทำดูได้นะสำหรับการเชิญเพื่อนนะครับต่อไปนะครับอันนี้จะเป็น4หัวข้อนะครับในการทำแบบสำรวจนะครับ 1,000 คะแนน 1,000 เหรียญตรงนี้เราก็สามารถทำได้เลยตามหัวข้อแบบสำรวจนะแล้วก็เข้าไปทำได้เพิ่มเติมสำหรับการเล่นเกมเนี่ยก็ตรงนี้เลยนะครับเล่นแบบไหนอย่างไรกดเข้าไปที่ตัวเกมก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเหรียญคริปโตนะครับอันนี้เป็นเหรียญมีมเนาะในส่วนของ Popcat นะครับวิธีการเล่นเล่นอย่างไรตรงนี้จะมีกราฟให้เราดูว่าเหรียญมันจะขึ้นหรือว่ามันจะลงส่วนตรงนี้มีการคูณนะครับถ้าเราทายถูกนะครับสมมุติว่าเราทายว่ามันขึ้นนะครับการคูณเนี่ยก็ตามที่มันขึ้นสีเขียวเลยเนาะแต่ถ้าเราทายว่ามันลงถ้ามันลงมามันนะครับเราก็จะได้เงินตามที่มันคูณเลยนะครับผมตามนี้นะการเล่นก็กดวางเดิมพันแล้วก็ใส่จำนวนคะแนนที่เรามีอยู่นะครับคะแนนนะคะแนนก็คือเหรียญคะแนนด้านบนซ้ายมือนะครับเราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าเราจะต้องใช้ตั๋วในการเล่นด้วยนะครับ1ตั๋วนะครับการเล่นนะครับก็มีความเสี่ยงนะครับเพราะว่าถ้าคุณทายผิดคุณก็จะไม่ได้รับอะไรเลยนะครับแต่ถ้าคุณทายถูกก็มีโอกาสที่จะได้รับคูณเพิ่มจากที่เราลงไปนะมาดูจากประสบการณ์ที่ผมเล่นไปตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันเนาะในการเล่นนะครับลองคำนวณดูนะเล่นไป10ครั้งถูกแค่1ครั้งนะครับอันนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ให้ดูในการเล่นนะครับก็ส่วนใหญ่ผมจะแพ้นะแต่ใครมีเทคนิคในการเล่นก็เอามาแชร์เพื่อนๆต่อได้นะครับก็ประมาณนี้ในการใช้งานทั้งหมดของแอปนี้ไม่ยากนะครับในส่วนของยอดเงินที่ถอนไปเดี๋ยวจะลงคลิปอัปเดตให้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ